เฮ้ยู นักเลงตอนมากินอาหารซอยเอ็ดในไว้มีหลายเมนูแห่งว่าจะของข้าวหรือของหวานแม้กระทั่งโคซองบอกเลยว่าเรอหรือจะเป็นเมนูเครื่องดื่มทั้งเมนูยอดฮิตและเมนูที่กำลังเป็นกระแสอย่างเซนโคโคนัทมัทฉะก็มีคือกันมื้อนี้พวกเขาคู่ฮักนักเลงตอนจะพามาที่ห้าน
บ่ หรือ หรือ มือ
Za Za
Brunch
and Brew
ขันออกเสียงบ่ถึกก็
ขอโทษขออภัยเด้อห้านเพิ่นนี่ด้านหน้าจะเป็นโซนของคาเฟ่เมนูกาแฟเครื่องดื่มและเบเกอรี่นี่อุ้ยมีหลายอย่างแหงภายในห้านก็กว้างขวางสะอาดงามตาโซนแบบรวมและก็ห้องส่วนตัวพร้อมยังบ่หมดอีกเด้อทุกคนด้านหลังก็จะเป็นห้องอาหารโซนาได้ว่ากว้างขวางสะดวกสบายและก็สะอาดพร้อมสามารถรองรับลูกค้าได้เทื่อละหลายๆพร้อมกันมาเบิ่งกันที่เมนูแรกแหกหมานสลัดแซลมอนต่อด้วยกระเพาะปลาน้ำแดง
ซึ่ง เมนู ภาย มี ยัง จัด สับ มา ต่อ
ผัดไทยกุ้งสด ผัดหมี่ฮองเต้พาสต้าแซลมอนข้าวกะลีกุ้งสด วากิวสลัดข้าวมันไก่ต้มและไก่กรอบบาทนี้มาต่อกันที่ของหวานทั้งครัวซองมัสซาครัวซองไข่เค็มแอลมอนด์และครัวซองสวีทยังมีแอปเปิลคาราเมลครัวซอง
มี
plain และช็อกโกแลตโรลท้ายท้ายสุดอาโฟกาโตเป็นกะแล่มที่กินกับกาแฟเป็นรสชาติที่แปลกใหม่นี่จะพาไปเบิ่งที่เมนูเครื่องดื่มมีทั้งกาแฟน้ำมะเกียง
สุด บาท มี
cookie and cream กาแฟน้ำมะพร้าวบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต
กา บู
สุดท้ายท้ายสุดโคโคนัทมัทฉะแอดขอรีวิวแบบบ่ไหวเอาตามความคิดส่วนตัวของพวกเขาเลยนะว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานแม้กระทั่งเครื่องดื่ม
บ
หลังจากที่ได้ลองซิมจนครบทุกเมนูแล้ว จัดได้ว่ารสชาติดีปริมาณได้หลายและที่สำคัญราคาก็บ่ได้แพงคือที่คิดเด้อใครที่กำลังหาบ่อนกินข้าวกินกาแฟและกินของหวานแซ่บๆลองแวะมาซิมอยู่ห้านนี้ได้นะจ๊ะจันทร์หาวันศุกร์เพิ่นเปิดเจ็ดโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมงแลงเสาร์อาทิตย์แม่นเปิดแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงแลงเพิ่นตั้งอยู่บ้านดอนนกคุ้มเด้อทุกคนอยู่เส้นทางตัดใหม่เลยจากสามแยกไฟแดงพ้นปะเปาขี่มาฮอดสี่แยกก่อนฮอดบ้านดอนกอยและก็ให้เลี้ยวขวาเข้าเส้นทางตัดใหม่ดอนนกคุ้มพอแต่เลี้ยวเข้าไปก็จะเห็นตึกเกษมราษฎร์ห้านจะอยู่ข้างๆหั่นเลยเด้ออยู่เบื้องซ้ายมือหั่นล่ะพากันตามไปลองซิมอาหารแซ่บๆเบิ่งเด้อนักเลงตอน
และ แมน ลอง วัน เสาร์ ฮัน เริ่ม